เราเข้าใจท่านนะครับอ่าถ้าก็รายก็เบอร์ห้าสิบห้าพอถ้าเขาอยากจะมีรายได้ เราก็อยากจะให้มันเสร็จเป็นเรื่องไปได้ดีนะครับ แล้วขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ให้แรงสนับสนุนทั้งเงินหมดแล้วจับเลย
อ่าหมดแล้วจับเลยครับลูกนี้อ่าจับเลยอ่ะเอาให้หัว <laughs> เอาให้ประธานประธานนั่งจับอย่างเดียวเลยเออ
อ่าประธานประธาน ลายลายเบอร์ห้าเลยสองคะแนน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดทำคะแนนได้
อ่าเสียเนื้อเนี่ยจับเลยพงศธร
89 คะแนนครับ
เออแหมกูอยากจะตายแล้วเกิดใหม่วะอีห่า
อารามสลาม 15 คะแนนของพี่พงศธร
นะ
ลูกข้างหลังลูกข้างหลังเบอร์พงศธร
ข้างหลังเบอร์ห้าพงศธรอลอเฮ้อโอ้นะก็นี่ประมูลพระนะเออข้างในข้างใน
อ่า เดี๋ยวหัวหน้าเขาจะไปเอออาจารย์เอเขาจะไปประมูลพาแล้ว
ไม่ไปไม่ครับไม่ไปไม่เออไปครับ
ไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เออโอ้โห
เออเออโอ้โห
เหลือแดกครับพงศธรอละอไอ้หนุ่มจังหวัดตากตอนนี้ทำสนามตะกร้อแล้วนั้น
อ่าเห็นไลฟ์สดอะ
ไหลด้วย ตอนนี้ทำอยู่ที่ไหนไม่รู้อยู่แถวบางใหญ่ป่ะไม่รู้นะ
เห็นไลฟ์สดอยู่ ใช่
เออ หานักกีฬาหน้าโดนไม่รู้ว่าอยู่.